สวัสดีค่ะครูขมชนนิพาปูไฝ่ค่ะ วันนี้ครูขมจะมาพูดถึงหน่วยที่สี่ค่ะ คือทักษะการขับร้องและการบรรเลงดนตรี วันนี้เราจะมาพูดถึงทักษะที่สำคัญในการขับร้องเพลงก่อนนะคะ และเมื่อเราพูดถึงทักษะแล้วเราก็จะมาฝึกร้องเพลงไทยง่ายๆกันค่ะ นั่นก็คือเพลงเขมรกำปอ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
หนึ่ง รูปแบบการขับร้อง มาดูความหมายของการขับร้องกันนะคะ การขับร้องคือการเปล่งเสียงร้องเพลงออกมา ให้ตรงตามจังหวะและทำนองของบทเพลง โดยการขับร้องนั้นมีสองรูปแบบค่ะ หนึ่ง การขับร้องเดี่ยว การขับร้องเดี่ยว คือการร้องเพียงแค่คนเดียว ซึ่งผู้ร้องจะต้องมีความแม่นยำในจังหวะและทำนองของบทเพลง มีแก้วเสียง มีเนื้อเสียงที่ไพเราะ สามารถถ่ายทอดอารมณ์ของเพลงสู่ผู้ฟังได้อย่างถูกต้องค่ะ มาดูตัวอย่างการขับร้องเดี่ยวกันค่ะ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล เมื่อเล็กจนโตแม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปากดวงใจ เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไร ไม่ใช่ได้นะ เพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน
เป็นอย่างไรบ้างคะ เพลงค่าน้ำนมที่ครูขมเปิดให้นักเรียนฟัง นักเรียนฟังแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะ ต่อมาเรามาดูการขับร้องหมู่กันค่ะ การขับร้องหมู่คือการขับร้องเพลงที่มีคนร้องตั้งแต่สองคนขึ้นไป เป็นการขับร้องที่ใช้บทเพลงที่มีจังหวะและทำนองเดียวกันค่ะ ผู้ขับร้องจะต้องร้องอย่างพร้อมเพรียงกัน ถูกต้องตามจังหวะและทำนองเพลง มาดูตัวอย่างการขับร้องหมู่กันค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการขับร้องหมู่ค่ะ เรามาดูข้อสองทักษะเบื้องต้นที่สำคัญในการร้องเพลง วันนี้เราจะมาฝึกร้องเพลงกันนะคะ การขับร้องเพลงให้มีความไพเราะได้นั้น ผู้ขับร้องจะต้องมีทักษะเบื้องต้นในการขับร้องเพลง เพื่อให้ตนเองสามารถถ่ายทอดการขับร้องเพลงได้อย่างถูกต้องและมีความไพเราะค่ะ เรามาดูทักษะที่สำคัญในการขับร้องเพลงค่ะ ข้อที่หนึ่ง การหายใจ ผู้ขับร้องควรฝึกการหายใจเข้าออกให้สอดคล้องกับจังหวะและวรรคตอนของบทเพลงนั้นๆ ให้มีความเหมาะสมกลมกลืนเพื่อให้บทเพลงมีความไพเราะ ข้อสอง ผู้ขับร้องจะต้องฝึกอ่านคำร้อง ทำความเข้าใจอารมณ์เพลง และขับร้องตรงตามจังหวะและทำนองของบทเพลง ข้อสาม ผู้ขับร้องจะต้องออกเสียงสระ พยัญชนะ และตัวควบกล้ำ รอเรือ ลอลิง และวอแหวน ได้ถูกต้อง ชัดเจน จะทำให้บทเพลงมีความไพเราะยิ่งขึ้น สี่ การขับร้องเพลง ผู้ขับร้องจะต้องร้องให้สอดคล้องกับเนื้อหาของเพลง เช่น บทเพลงนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับความยินดี ร่าเริง ควรร้องด้วยเสียงที่สดใส สนุกสนาน รื่นเริง ข้อห้า ข้อสุดท้ายนะคะ ผู้ขับร้องควรแสดงสีหน้าท่าทางให้สอดคล้องกับเนื้อหาและอารมณ์ของบทเพลงค่ะ เมื่อเราเรียนทักษะเบื้องต้นในการขับร้องเพลงแล้ว เรามาเรียนร้องเพลงกันค่ะ เพลงที่เราจะฝึกร้องวันนี้มีชื่อเพลงว่าเขม่นกำปอ หรือนักเรียนอาจจะเคยได้ยินว่าชื่อเพลงชมไพรก็ได้ค่ะ ที่เราเรียกเขม่นกำปอเพราะเรียกตามชื่อทำนองของเพลงค่ะ เรามาอ่านเนื้อเพลงพร้อมกันนะคะ นักเรียนสามารถดูในหนังสือได้หน้าที่หกสิบค่ะ
ป่านี้เขาว่ามีวิหค เหล่านกนับร้อยพัน มาช่วยกัน มาช่วยกันชมไพร นะเพื่อนเอย ให้เพลิดเพลิน นักเรียนเห็นวงเล็บคำว่าซ้ำไหมคะ ซ้ำให้นักเรียนอ่านบรรทัดที่สองอีกหนึ่งรอบค่ะ มาช่วยกัน มาช่วยกันชมไพร นะเพื่อนเอย ให้เพลิดเพลิน ป่านี้เขาว่ามีความสุข สนุกดังเชื้อเชิญ ให้ก้าวเดิน ให้ก้าวเดินชมไพร นะเพื่อนเอย วิไลตา ให้ก้าวเดิน ให้ก้าวเดินชมไพร นะเพื่อนเอย วิไลตา นักเรียนคะ ป่านี้เขาว่ามีวิหก วิหกแปลว่านกนะคะ ไพรแปลว่าป่าค่ะ
วิไล แปลว่าสวยงาม เรามาฟังเพลงเขมรกำปอหนึ่งรอบ แล้วเรามาฝึกร้องกันค่ะ
ป่านนี้เขามีวีหกเหล่านกนับร้อยพันมาช่วยกันมาช่วยกันชมไพรนะเพื่อนเอ่ยให้เพลิดเพลินมาช่วยกันมาช่วยกันชมไพรนะเพื่อนเอ่ยให้เพลิดเพลิน ป่านี้เขามีความสุขสนุกดังเชื่อชานให้ก้าวเดินให้ก้าวเดินชมไพรนะเพื่อนเอ่ยวิไล ตาให้ก้าวเดินให้ก้าวเดินชมไพรนะเพื่อนเอ่ยวิไล ตา
มาฝึกร้องทีละวรรคกันค่ะ ให้นักเรียนฟังแล้วฝึกร้องตามค่ะ
ป่านนี้เขามีวีหก
อีกรอบนะคะ
ป่านนี้เขามีวีหก เหล่านกนับร้อยพัน เหล่านกนับร้อยพัน
บรรทัดที่สอง
มาช่วยกันมาช่วยกันชมไพรนะเพื่อนเอ่ยให้เพลิดเพลิน มาช่วยกันมาช่วยกันชมไพรนะเพื่อนเอ่ยให้เพลิดเพลิน
บรรทัดที่สาม
ป่านี้เขามีความสุข ป่านี้เขามีความสุข สนุกดังเชื่อชาน สนุกดังชื่อชาญ
บรรทัดที่สี่
ให้ก้าวเดินให้ก้าวเดินชมไพรนะเพื่อนเอ่ยวิไล ตา ให้ก้าวเดินให้ก้าวเดินชมไพรนะเพื่อนเอ่ยวิไล ตา
มาฝึกพร้อมกับเพลงหนึ่งรอบค่ะ ท่อนที่มีคำว่าซ้ำให้นักเรียนร้องซ้ำบรรทัดนั้นอีกหนึ่งรอบนะคะ
ป่านนี้เขามีวีหกเหล่านกนับร้อยพันมาช่วยกันมาช่วยกันชมไพรนะเพื่อนเอ่ยให้เพลิดเพลินมาช่วยกันมาช่วยกันชมไพรนะเพื่อนเอ่ยให้เพลิดเพลิน ป่านี้เขามีความสุขสนุกดังชื่อชาญให้ก้าวเดินให้ก้าวเดินชมไพรนะเพื่อนเอ่ยวิไล ตาให้ก้าวเดินให้ก้าวเดินชมไพรนะเพื่อนเอ่ยวิไล ตา
เมื่อนักเรียนฝึกปฏิบัติการขับร้องเพลงเขมรกำปอได้แล้วค่ะ ให้นักเรียนลงมาบันทึกผลการปฏิบัติในหน้าที่ หกสิบ มีดีพอใช้และควรปรับปรุง จากนั้นให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอการขับร้องเพลงเขมรกำปอส่งมาให้ครูขม เพื่อครูขมได้บันทึกคะแนนให้นักเรียนนะคะ ครูขมเชื่อว่านักเรียนมีความมุ่งมั่นและตั้งใจกันอย่างมากๆค่ะ ครูขมจะรอชมคลิปของนักเรียนทุกคนเลยนะคะ สู้ๆ ครูขมเป็นกำลังใจให้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย